สำหรับพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้านะคะ สมศรี New Wine บุรีรัมย์นะคะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปัน อยากจะมาขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้านะคะ ข้าพเจ้าได้อธิษฐาน พี่น้อง ข้าพเจ้าได้อยู่ใน New Wine นะคะ ประมาณ 3 เดือนกว่าแล้วนะคะ ข้าพเจ้าเองขอบคุณพระเจ้าได้อธิษฐานกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ว่าอยากให้อาจารย์คมเอก อาจารย์หน่อย ซึ่งเป็นผู้นำใหญ่มาเยี่ยมที่บ้าน อยากได้รับพระพรที่ได้รับการเจิมของพระองค์ผ่านผู้นำของข้าพเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าเองได้อธิษฐาน แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่จะมาขอบคุณพระองค์ในวันนี้ ถ้อยคำของพระเจ้าก็มาถึงข้าพเจ้า ผู้ใดที่เชื่อฟังจะได้รับพระพรผ่านผู้รับใช้ นั่นก็คือผู้ที่เชื่อฟังจะได้รับน้ำมันแห่งการเจิม สำหรับผู้นำของเรา พระเจ้าทรงเจิมอาจารย์คมเอก อาจารย์หน่อยอย่างเต็มล้น แล้วเราผู้เชื่อฟังก็จะได้รับพระพรผ่านอาจารย์นะคะ ผู้เชื่อฟังนะคะจะได้รับการเจิมนะคะ ในถ้อยคำของพระเจ้าได้มาถึงข้าพเจ้าว่า พระเจ้าเจิมศีรษะ แล้วก็น้ำมันก็ไหลลงมาถึงหนวดเคราของอาโรน แล้วไหลถึงผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าผ่านผู้นำ วันนี้ข้าพเจ้าอยากมาขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่อาจารย์ได้มาเยี่ยมข้าพเจ้า ตลอดทั้งอาจารย์หน่อยและทีมงานของท่าน ขอบคุณพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าดีใจประทับใจนะคะ ลูกสะใภ้ของข้าพเจ้าและหลานน้อยๆของข้าพเจ้าก็ได้เชื่อพระเจ้าด้วย เป็นสิ่งที่ได้เป็นพระพรที่ข้าพเจ้าได้รอคอย ก็ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสำหรับอาจารย์อ้อ อาจารย์เอก ตลอดทั้งอาจารย์รุจี อาจารย์เสวรุณ ขอบคุณสำหรับพี่น้องได้มาอวยพร ได้มาเยี่ยมเยียน ข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าน่ารักและตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยากให้ผู้นำได้มาเยี่ยม ได้มา ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็บอกอยากให้ผู้นำของเรามาเหยียบบ้านสักครั้งหนึ่งที่จะเป็นพระพรมากมายสำหรับครอบครัวของข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าดีใจ ขอบคุณสำหรับอาจารย์คมเอก อาจารย์หน่อย ที่ได้เข้ามาอวยพร แล้วก็เข้ามาได้ให้เราครอบครัวของเราได้รับสันติสุข แล้วก็ได้รับสิ่งดี เมื่อเราเชื่อฟังผู้นำของเรา เราก็จะได้กินผลดีที่พระเจ้าทรงอวยพรเรา และสิ่งที่ข้าพเจ้าอัศจรรย์มากสำหรับที่รักของข้าพเจ้าก็คืออาจารย์เดชชาติ ท่านก็ได้ตั้งใจแกะคำสอนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่เชื่อฟัง เราจะได้กินผลดีที่มาจากพระเจ้า ขอบคุณสำหรับพระคุณของพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณที่อาจารย์และทีมงานพี่น้องทุกท่านได้มาเยี่ยม ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ อาเมนค่ะ